มาบ้าน อันหนองกรุงศรีบ่ <laughs> ผ่านมาทางโนนจำปาค่ะ
ว่าเฮ็ด
มาเยี่ยมเยียน
ผู้ใดอยากสีก็
น้องสาว
สีก็บ่ได้ว่า
<laughs> ป้าเพิ่นมาเยี่ยมเยียนน้องสาว นี่อยู่โรงสี โรงสีข้าว ในสวนค่ะ <laughs> หลังใหญ่
ไปไส
นี่เพิ่นสีข้าวอยู่ อ๋อ โรงสีใหญ่เลย กำลังเฮ็ด นี่ครับ มาทางพี้ เป็นสวนยาง หลาย บรรยากาศเย็นดีค่ะ มีแดดอ่อนๆ จักหน่อย บ่ทันร้อนเท่าใด <laughs> โรงสีใหญ่เลยค่ะ <laughs> มาขอผัก ผักแพวแม่นบ่ค่ะ ขออีหยังเพิ่นมา ขออีหยังเพิ่นมาจ๊ะ
ผักแพวเนี่ยนะ
ผักแพว ผักแพว <laughs>
ผักแพว
ผักแพว <laughs> สิถ่ายรูป <laughs>
ไปคนแถวห้าง
พ่อตุ๊กแกค่ะ <laughs> ตัวน้อย ตุ๊กแกตัวน้อย